สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 14 แล้วนะคะ วันนี้นะคะครูน้อยจะพาเด็กๆนะคะมาขึ้นบทใหม่ค่ะ ในหน่วยที่ 4 เรื่องวัสดุรอบตัวเรา เราจะเรียนทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกันนะคะ โดยเรื่องแรกเนี่ยก็คือ สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุและการใช้ประโยชน์ เรื่องที่ 2 สมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกัน 3. การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ จุดประสงค์นะคะ จะมีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกัน 1. เปรียบเทียบสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ และระบุการนำสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุไปประยุกต์ใช้ในการทำวัตถุในชีวิตประจำวัน ข้อ 2 นะคะ อธิบายสมบัติที่สังเกตได้ของวัสดุ ที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกันโดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ ข้อ 3 นะคะ เปรียบเทียบสมบัติที่สังเกตได้ของวัสดุ เพื่อนำมาทำเป็นวัตถุใช้ในงานตามวัตถุประสงค์ และอธิบายการนำวัตถุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาดูความหมายวัสดุคืออะไร วัสดุก็คือ สิ่งที่นำมาเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ วัสดุรอบตัวเรา มีทั้งวัสดุธรรมชาติ แล้วก็วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น เรามาดูกันนะคะ สมบัติของวัสดุเป็นยังไง สมบัติของวัสดุเนี่ยก็คือลักษณะเฉพาะของวัสดุนั้นๆ เช่น ความแข็ง การยืดหดได้ น้ำซึมผ่านได้ แล้วก็ดูดซับน้ำได้ค่ะ แต่ครูว่ามันน่าจะมีมากกว่านี้นะคะ สมบัติการดูดซับน้ำนะคะของวัสดุและการนำไปใช้ประโยชน์เนี่ย วัตถุทำมาจากวัสดุหลายชนิดเลย วัสดุบางชนิดนะคะ ก็ทำมาจากธรรมชาติ เช่นอะไร ดิน หิน ไม้ บางชนิดทำมาจากมนุษย์สร้างขึ้น เช่น พลาสติก แก้ว โลหะ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติบางประการที่เหมือนกัน และบางประการที่แตกต่างกัน ฝากไว้ให้เด็กๆได้คิดกันนะคะ วัสดุชนิดใดดูดซับน้ำได้ดี เด็กๆพอจะเดากันออกไหมคะ ว่าวัสดุที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย ชนิดใดที่ดูดซับน้ำได้ดี ครูน้อยฝากไว้ให้เราคิดกันนะคะ พรุ่งนี้นะคะครูน้อยจะพามาทดลองกัน ถ้าอยากรู้รอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ